สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เช้าวันพุธที่ 17 พฤษภาคม 2566 ครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่กับผมช่องนะโมฟาร์มครับมื้อนี้ผมมาอัปเดต ราคางัวราคาควายอยู่สนามบ้านหันจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้สิอัปเดตราคาควายครับสิถูกสิแพงจั่งใด สิมีตำหนิหม้องใด เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับอ้าย
ครับผม
แม่ท้องบ่ครับนี่
แม่เพิ่งผสมไปครับ
เพิ่งผสมสูงหลายปานใดครับ สูง140บวกเนาะครับ140บวกอยู่ครับนี่อ่างๆใหญ่ๆครับ เต็มกล่องเลยครับบั้นท้ายดีๆครับพี่เพิ่นว่าเพิ่งผสมไปเดี๋ยวผมสิสอบถามรายละเอียดให้ครับ ผสมตัวใดครับ
ผมเจ้าโชคไปครับ
ผสมเจ้าโชค อ๋อมีใบครบเนาะครับนี่ครับ
ผสมโต
ผสมโตผสมจริงเนาะครับเปิดไว้หลายบันไดครับ
จริงเลย อยาก150,000ครับ
เปิดไว้150,000ครับต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองเลย
ประกันตำหนิเนาะครับ
รับประกันตำหนิ
ขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
098
098
586
586
3378
3378
ครับห้อยตาลครับยุทธาภาคขอนแก่น
ห้อยตาลครับอยู่ท่าพระขอนแก่นจังใดก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อครับนี่ หนาๆใหญ่ๆครับ เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
เป็นควายสาวอยู่ครับ
ควายสาวผสมเที่ยแรก
ปีแม่นครับ
โอ้ครับ
เจ้าของเก่าที่แรกเขาเจ้าผสมใบผสมหลอดมา
อ๋อ อ๋อครับ
ทีนี้มันบ่ติดผมก็เลยออกไปเอาควาย
ครับ ควายเจ้าของผสม
แม่ลูกไปเปลี่ยนออกมา
อ๋อครับ ครับจั่งใดก็มันหมานครับอ้ายครับผม
โทรมาคุยกัน
ครับ
คือหลายก็ละ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับ สวัสดีครับอ้าย ควายสาวเนาะครับนี่
แม่นครับกล้วยสาว
สูงหลายปานใดครับ
136 37
เพิ่นลูกตัวใดครับนี่
ลูกเด่นพี่บูลครับ
ลูกเด่นพี่บูลเบิ่งลำโตหนาๆใหญ่ๆครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรอบๆโตครับ หนาๆ หางพัว
หางสอด
มีตำหนิหม่องใดบ่ครับ
หางดอกครับ
มีตำหนิหางเพิ่นดอกเนาะครับนี่
หางดอก
ควายหางดอก หางเพิ่นดอกครับ หม่องอื่นบ่มีตำหนิเนาะครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้90,000ครับ
เปิดไว้90,000ต่อรองได้เนาะครับ
แม่น
ขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
080
080
372
372
2071ครับ
2071 ห้อยหยังครับ
ห้อยบอยครับอยู่ขอนแก่น
ห้อยบอยอยู่ขอนแก่นครับผมมันหมานครับอ้ายครับ ขอบคุณครับ พ่อสวัสดีครับ แม่สาวบ่ครับนี่ แม่สาวสูงหลายปานใดครับ
ใกล้ที่สิบแล้วตัวนี้
สูง 135 บวกอยู่เนาะครับ
สิกลัวไปเรา
สิกว่าอยู่ครับนี่ สูสี 140 เนาะพ่อ แม่สาวครับ ฟันน้ำนมเพิ่นหล่นไปครับพ่อ
ยัง
บ่ทันได้หล่นเนาะครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไป12ตัวนี้
เปิดไว้ 120,000 ต่อรองได้ประกันตำหนิเนาะครับ
ได้ ประกันตำนี้
เพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ
ลูกมีกูไทย
ลูกบิ๊กอุทัย มีใบมีหลอดครบเนาะครับ
นี่
มีใบมีหลอดครบ ตัวนั้นเด้ครับ
ตัวนี้คือกันมาบอลเดียวกันคือกันสายเดียว
อันนี้ก็สูง
40 กว่าเลยครับ
140 บวกอยู่ครับนี่
สี่บวกเลย
เบิ่งครับ เป็นควายสาวเนาะครับพ่อ ตัวนี้ท้องแล้ว ท้องตัวใดครับ
เมฆขาว
ท้องเมฆขาว ใบหลอดครบนะครับพ่อ
ไปดอน
มีใบมีหลอดบ่ครับ
นี่
มีใบมีหลอดนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรอบๆโตครับ ตัวนี้ท้องแล้วครับนี่ ท้องควายดอนเนาะพ่อนี่ ท้องควายดอนครับนี่ แต่ว่าตัวนี้แม่สาวครับ ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับพ่อ ตัวนี้เปิดไว้ 150,000 ต่อรองได้เนาะครับ ประกันตำหนิ มีเบอร์โทรติดต่อไว้บ่ครับพ่อ
ลูกหลานไปซื้อกาแฟอยู่ยังมาอยู่ห้มดเลย
โอ ครับ
ซื้อกาแฟหันไปซื้อกาแฟมาซื้อนี่ยังมา
ขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับนี่
096
096
096
096
8583
8583 ห้อยหยังครับ
ให้เสิร์ช
ห้อยเสิร์ชครับผม ยังได้กันมันๆครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูก แม่สูงหลายปานใดครับ แม่สูง 134 ครับนี่ ลูกจักเดือนเหรอครับ ลูกผู้เนาะครับนี่ ลูกผู้ 5 เดือนครับ เบิ่งครับ เบิ่งลำโตลูกผู้ครับ แม่เพิ่นสูง 134 35 ครับ เดี๋ยวผมสิสอบถามรายละเอียดครับ
แม่มันท้อง ท้องแล้ว
ท้องยัง
ของ เบิ่มหาล้าน
แม่ท้องไปครับ
ท้องได้2 เดือนมื้อนี้แหละครับ
แม่ท้อง 2 เดือน
ของเบิ่ม
ผสมตัวใดครับ เบิ่มพันล้าน เอกสารครบนะครับ
ครบครับครบทั้งลูก
ถึงลูกเพิ่นตัวใดครับ
ยกมงคลครับ
ลูกยกมงคล แม่เพิ่นท้องเบิ่มพันล้าน เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้75
เปิดไว้ 75 ต่อรองได้เนาะครับ ประกันตำหนิเนาะครับ มีตำหนิหม่องใดบ่ครับพ่อ
นี่กะลูกชายมันอยากหางดอก
ลูกชายหางดอก อ๋อครับ แต่ว่าแม่เพิ่นบ่มีตำหนิ บ่แม่บ่มีตำหนิ ขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
097
097
947
947
3767ครับ
3767พ่อหยังครับ พ่อใจ ครับผมมันหมานครับพ่อขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อครับ สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับผม
แม่ท้องบ่ครับนี่ สูงหลายบันไดครับ
144ครับ
แม่ท้องสูง144ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายลำโตให้เบิ่งครับนี่หนาๆใหญ่ๆครับ อ่างอ่างใหญ่ครับนี่เบิ่งหางเบิ่งโคนหางเบิ่งท้ายครับ เดี๋ยวผมสิไปสอบถามรายละเอียดครับว่าเพิ่นท้องตัวใดครับท้องตัวใดครับ
ท้องเก้าเจริญ
ท้องเก้าเจริญเอกสารครบนะครับเอกสารครบเปิดไว้หลายบันไดครับ
ครับผม ไป175,000ครับ
เปิดไว้175,000ประกันตำหนิ
ประกันท้องประกันตำหนิ
ประกันท้องประกันตำหนิต่อรองได้เนาะครับขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
099ครับ
099
040
040
1001ครับ
1001ห้อยหยังครับ
เอ101
ห้อยเอ101ครับผมมันๆครับอ้ายครับขอบคุณครับ เดี๋ยวยางต่อครับ สวัสดีครับแม่ท้องบ่ครับนี่
บอครับท้องว่าง
แม่ท้องว่างสูงหลายบันไดครับ
144 45
144 145ครับนี่ท้องว่างครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลำโตครับนี่ เบิ่งท้ายเพิ่นครับนี่
อันนี้มาผมถือกล้วยมาบอก
เปิดไว้หลายบันไดครับ เปิดไว้หลายบันไดครับนี่
120,000ครับ
120,000ต่อรองได้เนาะครับประกันตำหนิขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
093
093
075
075
3380
3380 ห้อยหยังครับ
ครับ ห้อยองค์ตะการครับ
ห้อยโองตะการครับผมมันๆครับผม เดี๋ยวยางต่อเมืองใหญ่ๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับ
25,000 บาท
อ้ายสวัสดีครับ อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่หรือลูกผู้ครับ
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่แม่สูงหลายปานใดครับ
สูง145 46ครับ
สูง145 46ลูกเพิ่นจักเดือนครับ
ลูกประมาณ7-8 เดือนเนี่ยครับ
ลูก7-8 เดือนลูกตัวใดครับนี่
ลูกกุ้มครับ
ลูกกลม นี่ครับลูก7-8 เดือน ลูกเพิ่นโตแม่ครับนี่ นี่ครับยาวๆครับ สวงยาวๆเลยครับนี่ เดี๋ยวสิสอบถามรายละเอียดครับแม่เพิ่นท้องไปครับ
บ่จักคือกันครับบ่ได้ตรวจ
แม่บ่ทันได้ตรวจท้องนะครับเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้190,000ครับ
เปิดไว้190,000ขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
062
062
485
485
4970
4970ห้อยหยังครับ
แฮกตะการครับ
ห้อยแหกตะการครับผมมันๆครับอ้ายครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อครับ พ่อขายไปครับนี่ โอ้ครับ เดี๋ยวไปต่อทางนี้เลยครับนี่
ขายไปแล้วไป อยาก
ควายบ่ค่อยหลายปานใดครับ สวัสดีครับเอ้ย แม่ท้องบ่ครับนี่
อ๋อ ซื้อ อันจะซื้อกลับบ้านค่ะ
โอ้ครับบ่ได้ขายเนาะครับ ครับผม เดี๋ยวไปต่อครับ
เอาไปยังเราครับเอาขึ้นแล้วมันก็จะมานี่เนาะ
สวัสดีครับ แม่ท้องบ่ครับนี่
เพิ่นว่ามันทับแล้วล่ะครับ
โอ้แต่บ่ทันได้ตรวจเนาะครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ
24,000ครับ
เปิด24,000ต่อรองได้เนาะครับ มีตำหนิหม้องใดบ่ครับ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
เบอร์จำบ่ได้ไหม
โอ้เบอร์จำบ่ได้ครับผมมันมานครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีลูก
แม่ลูกบ่ครับนี่
นี่แม่ลูกลูกอ่ะ
ลูกผู้บ่ครับ
ลูกกูตัวนี้ตัวพี่มันตัวน้องมันตัวน้อยๆหนึ่งเขามาซื้อพอเล็กไข่
โอ้อันนี้พี่มันเนาะครับนี่จักเดือนครับนี่
เออนี่พี่มันเหรอ
จักเดือนแล้วพ่อ
นี่พี่มันได้ปีกว่าแล้วลูก
ได้ปีกว่า
แม่น
นี่ครับ ลูกผู้ครับงามๆขนดอกเหล้าเลยครับนี่
เอ อแต่ตัวนี้แม่มัน แต่ว่าผู้ลังคนผันว่ามันควายจะในที่ไม่ลูกห้าง แต่มันลูกห้างแล้วพอขายลูกน้อยมัน
ครับ
เอ
แม่มันท้องไหมพ่อ
อแม่มันที่ท้องในลูกน้อยๆหนึ่งแม่ลูกพอขายแม่ตัวซ้ำนี่หนึ่งแม่
บ่
นี่แม่
อืมครับ
เออเขาให้พอ25,000พอขายได้แล้ว
อืม
ลูกแม่
เปิดไว้หลายปานใดครับพ่อ
อันนี้ผมใจแม่มันนี่พอว่าเที่ยว37หนึ่งได้ลูก
37
แม่น
แม่มันสูงหลายปานใดครับ
แม่เพิ่นสูงนี่ก็สิมา130กว่านี่แหละลูกอ่ะ
130กว่า
แม่น
ลูกมันเอาหลายปานใดพ่อ
ฮะลูกตัวนี้นี่พอเที่ยว32นี่ตัวนี้ ค่อยพอพันครับ
30 37
เออนี่37
กับ 32ทันยกเด้พ่อ
แม่มันครับ เออ คันยกนี่ก็ไล่ร่วมกันพอมันไล่ไปแต่ละตัวพอไล่เลขบ่เก่ง
อ๋อครับ เดี๋ยวผมสิ พาเบิ่งนี่
ฮะ เอา69ซะ เออเอาหัวเก้ากันเจ้าไรแล้วเต็ เออไล่แล้ว เออเอาหัวเก้าก็ได้
ยกโคม69
เออ69ลงพี่100 กิโลลูก
ส่งฟรี100 กิโล ขอเบอร์โทรติดต่อไว้หน่อยพ่อ
086
086
053
053
7817
7817
ครับ
พ่อหยังครับ
พอเสียงเทวดาสนามครับ
ของแท้ครับผมนี่ครับผม
ครับ ของแท้ขายถือครับ
ของแท้ขายถูกมันๆครับพ่อ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่ล่ะครับบรรยากาศควายก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับ นัดนี้ จั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ